รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับเครื่องดื่มตาช้างเครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจหมักด้วยวิธีธรรมชาติมั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มสัปดาห์นี้นะครับมาพร้อมกับ Isuzu MU-X นะครับ เอกสิทธิ์แห่งความสุขนะครับผมก็คนเราเมื่ออิ่มท้องแล้วนะครับอิ่มใจกายก็มีความสุข ก่อนติดตามชมในช่วงแรกนะก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับ Isuzu MU-X นะครับเอกสิทธิ์แห่งความสุขให้ผมเป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปรายการเจ้าสัวพาอิ่มแล้วก็ได้นำสาระนะครับพร้อมกับบันเทิงความอร่อยอร่อยนะครับสู่ทางบ้านขอบคุณเครื่องดื่มเอสโคล่านะครับใครได้ลองก็รักเวอร์ซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของการปรุงอาหารซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ยันวอยุนนะครับอร่อยคูณสองหอมกลมกล่อมทุกมื้อเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวติดตามชมในช่วงแรกดูซิว่าวันนี้จะเป็นที่ไหนอย่างไรแล้วก็เมนูอะไรถ้าพร้อมแล้วรับชมในช่วงแรกครับ เจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตาช้างเครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดหมักด้วยวิธีธรรมชาติมั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ อ่าท่านผู้ชมฮะก็สัปดาห์นี้นะครับช่วง แรกนะครับของรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะครับก็ได้พาแวะเวียนนะครับมาลิ้มมาชิมมาลองนะครับขนมหวานเป็นสไตล์เค้กนะครับมาร้านนี้นะครับชื่อร้านวานเนซี่คาเฟ่แอนด์บิสโทรนะครับมาร้านที่มีทั้งของคาวและของหวานคนข้างๆผมนี่คือเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับน้องนี่ครับนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ ครับผมก็ผมชื่อชัยพัฒน์นะครับอาภาสกุลเดชนะครับชื่อเล่นชื่อเบส
ชื่อเบสถามนิดนึงข้างหน้านี่เป็นเมนูอะไรเนี่ย
ก็อันนี้จะเป็นเอ่อเมนูอิตาเลียนโซดาครับชื่อเมนูว่าบูฮาวายใช่ครับก็ก็คือต้องฉีดเข้าไปนะครับผม
ฉีด อ๋อเหรอฉีดอย่างนี้ไป
เอ่ออ่าก็ได้ครับผมอยากสร้างความแปลกใหม่นะครับผมในเมนูนะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อสร้างความแปลกใหม่
ใช่ใช่
ขอลิ้มชิมลองได้ไหม
ได้ครับได้
หิวน้ำ
อ๋อครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ จะมีเอ่อเป็นโซดานะครับโซดา
โซดาโซดาช้าง
ใช่ครับใช่โซดาช้างแล้วก็มีเป็นไซรัปอ่าบลูฮาวาย
อ่านะครับอะไรฮะ อ๋อ
อ่าแล้วก็มีมะนาวนะครับ
มีมะนาวเข้าไปร้านแห่งนี้แล้วเนี่ย
ใช่
สังเกตเลย จะเห็นว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยมานั่งเต็มร้านเลย
ใช่ครับใช่ก็ปกติผมจะปิดสี่ทุ่มนะครับ
อืม
ก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสอบของน้องนักศึกษานะครับก็เลยขยายเวลาให้ให้ถึงเที่ยงคืนเลยจะได้เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือได้เต็มที่มากขึ้น
เพื่อ ให้เป็นแหล่งรวมของนักศึกษา
ใช่ครับใช่
อ๋อแหล่งนักศึกษาเพื่อเหมือนกับว่าเวลาใกล้สอบก็มานั่ง
ใช่ มานั่งติวกัน
brainstorm กันคือแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ถึงเที่ยงคืนแล้วเริ่มต้นน้องเบฟทำอะไรอยู่ถึงมาเปิดร้านแบบนี้
ก็ เพิ่งเรียนจบมาครับผมแล้วตอนนี้ก็กำลังต่อปอโทอยู่
อืม ปอโท
แล้วก็เรามีความคิดว่าเอ่ออยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะครับผม
อืม
มีความใฝ่ฝัน
อ่า
ผมก็เนี่ยครับสไตล์ร้านผมก็จะนำสิ่งที่ผมชอบนะครับมามาใส่ไว้ในร้านก็เริ่มจากสไตล์ร้านก็คือเอ่อจะเป็นแบบนี้ครับเป็นดิบๆนะครับผมก็จะมีแบบเติมสีสันให้ให้ให้กับผนังแล้วครับแล้วก็เติมเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ดูร่มรื่น
เบฟ ดิบๆอ่า อ่า ที่มาในวันนี้น่ะ เพราะว่าแฟนน่ะ
ครับ
น้องนุก
ใช่ครับ
ทำเค้กอร่อยมาก
ใช่
รวมไปถึงอาหารคาวเนี่ยไส้อั่วเนี่ยคุณแม่เป็นคนทำเองเลย
ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นชื่อของเชียงใหม่เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมเป็นต้นตำรับเลย
แฟนนี่ก็ดูเรื่องของหวาน
ใช่ครับผม
เพราะว่าแฟนจบที่กอลองเบอร์มา
<laughs> ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้จัดเต็มได้ไหม
ได้ครับได้
จัดเมนูหน่อยนะ
ได้ครับเลย
อ่ะเชิญเลยครับ
ได้
ท่านผู้ชมฮะเห็นร้านนะฮะอย่างนี้นะเล็กๆอย่างนี้นะฮะ เขาใส่ใจทุกขั้นตอนนะว่าความสะอาดความปลอดภัยของผู้บริโภค ชาเมลามีนเนี่ยเลือกใช้ Farberware ในเครื่องซุปเปอร์แวร์ ที่ทนความร้อนนี่ฮะ เนี่ยทนความร้อนมากนะฮะอันนี้ ขอบอกนะว่า ภาชนะใส่อาหารเนี่ยส่วนสำคัญนะทุกคนมาถ้าเกิดว่าใช้ภาชนะที่ไม่ทนความร้อนเนี่ยใส่ไปนานๆบ่อยๆเนี่ย สารเคมีตกค้างเจือปนในอาหารเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้ามากเนี่ยถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับตายผ่อนส่ง ครับผมเป็นไงบ้างฮะน้องเบสแป๊บเดียวครับ น้องเบสก็จัดเต็มเลยจัดหนักเลยอันนี้แค่อาหารคาวนะ ข้างหน้านี่เป็นเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็เริ่มจากนี่เลยครับเป็นเมนูแนะนำอ่าเป็นขึ้นชื่อของร้านเราเลยก็คือข้าวผัดกะเพราไส้อั่วนะครับ
เหรอ
ก็เป็นการเอาไส้อั่วนะครับเป็นไปไปผัดนะครับเหมือนเหมือนกะเพรา
อ้าว อ๋อ เหรอ
แล้วก็มีเป็นไส้อั่วที่เป็นเนี่ยครับ
อืม
สี่ชิ้นให้นะครับ
สี่ชิ้นอืม
ใช่ใช่แล้วก็มีเนี่ยครับเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
เหรอ
ครับผม
อันนี้ต้องขอลิ้มชิมลองได้ไหม
ได้เลยครับอ่า
ต้องมีเอสโคล่านะครับใครได้ลองก็รักเวอร์ ใช้ได้เลยโอเคอ่ะเมนูนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้น้ำพริกอ่องแซลมอนครับ
นี่ก็ไทยมารวมอีก
ก็เป็น ใช่ครับใช่
ผสมผสานอีก
ผสมผสานกัน
โอ้โห นี่ว่านี่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องแบบจากทางเหนือครับ
อืม
อร่อยมาก
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นส้มตำคอหมูย่างครับผมอันนี้อันนี้ก็
ส้มตำ คอหมูย่าง
popular มาก
popular อืมขอดูนะอ่านี่นี่นี่
ๆเป็นไงฮะ
ได้ดาคู่เอ็กโครานะ เยี่ยม เมนูนี้ดีกว่าอันนี้
อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บนะครับผมเอาหม้อไฟทะเล
ต้มแซ่บ หม้อไฟทะเล
ครับ
ปลาเลย สุดยอดเนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยปลา
ปลาดอลลี่ครับผมแล้วก็ปลาหมึก
ปลาดอลลี่
ครับ
เยี่ยม ต่อไปเมนูเด็ดนี่ดีกว่าพระเอกหนังเลย
อันนี้เป็นขึ้นชื่อของทางร้านเราเลยครับก็เป็น
ขอทั้งจานได้ไหมครับ
ได้ครับเลย่
อานี่นี่ฮะนี่ขอซีอิ๊วด้วยฮะซีอิ๊วต้องมีซีอิ๊วด้วยนะเด็กสมบูรณ์ยันบายูนฟ้าเขียว
อ่า อ่ะได้ครับ
อ่าเพื่อรสชาติที่หอมกลมกล่อม นะครับอร่อยคูณสองหอมกลมกล่อมทุกมื้อขออนุญาตนะฮะเหยาะไปที่ข้าวป๊าบขอลิ้มชิมลองนะ
กำลังดีไหมฮะ
อร่อยมาก
ยัดกับมือเลย
อร่อยมากมาก โอ้โหนี่แบบพระเอกหนังเลย
เองหนังเลยใช่
อ่ะเห็นว่ายังมีเมนูของหวานอีก
ใช่ครับใช่
อ่ะเชิญเลยครับ อ่ามาช่วงนี้นะท้ายช่วงนะเมนูไหนฮะอันนี้อันนี้เมนูอะไร
อันนี้เป็นเนสซี่ toast ครับผม
เนซี่โทสทานยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวเราต้องเนี่ยนะครับราดเอ่อ
ลาดลาดนะเชิญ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 เลยครับ
เนี่ยครับก็ราดลงไปได้เลย
ลาดลงไปอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่
ชมฮะลองลองอันอันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นชื่อเมนูว่า double chocolate Oreo banana นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตั้งใจทำมากเลย
อร่อยอร่อย อร่อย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 
ครับ
อร่อยมากเลย คุณผู้ชมมามาอ้วนแน่นอน
โอ้ย
ครับ
เนี่ย
อ๋อปลาหมูนี่เลยวะ
อ่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สดครับผม ขนมปังนี่เราจะทำแบบสดใหม่ทุกวันนะครับผม
ทำเองด้วย
ใช่ครับ จะเป็นแบบ homemade ทุกอย่างเลย
นะ อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเนสซี่บราวนี่นะครับผม
ซีบราวนี่ไอติมอีก
ไอติมครับ จะเป็นอ่าสตรอเบอรี่เชอร์เบต
อร่อยมาก
เราจะมีให้เลือกอ่าไอติมได้หลายรสนะครับผม
นะ
อยู่ที่ลูกค้าจะชอบแบบไหน
อยากเวลาไม่โตเนี่ยช่วงหน้าไม่อยากไปเลย แต่ช่วงหน้าจะไปหาพระเอก
ครับ
กำเนิดพระเอกของร้านเนสซี่คาเฟ่แอนด์บิสโตร
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่